สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Sakura School Simulator แล้ววันนี้เราก็จะมาปราบผีกันนะครับ <laughs> วันนี้ผมก็ใส่ชุดแม่ชีมานะครับ มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาไล่ผีกันนะ โอเค ตรงนี้มีผีหนึ่งตัวนะครับ ผีโครงกระดูกนะ เดี๋ยวผมจะเตรียม skill ให้พร้อมก่อนนะครับ เตรียมปล่อยพลัง เฮ้ย โอ้ยโห ได้ไง มาแล้วผีมีจริงนะครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห คือนักเรียนคนไหนที่กลับดึกๆเนี่ยก็มักจะเจอผีโครงกระดูกตามล่าอยู่บ่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะกำจัดผีตัวนี้กันนะครับ โอเค ไล่เวทมนต์ก่อน นี่ โอ้โห ปิวเลย <laughs> โอ้ยโคตรโหดเลยนะผู้ชม เฮ้ยมันไม่ยอมตายนะ เอาไปอีกที่ ทองคาถาปราบผี เป็นไงล่ะ โอ้โห อือหือตายไหม ไม่ยอมตายง่ายนะครับ เป็นไง เป็นไง ไม่ยอมตุยใช่ไหม เป็นไงล่ะ โอ้โห เป็นไง ปล่อยพลัง ไม่ยอมตายใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันอืดแบบนี้อ่ะ เอาไปอีกรอบนึง พลังแห่งพระคัมภีร์ ตูมกูไนฮะ ตุยแล้วนะครับ โอเค เราปราบผีตัวที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะปราบผีตัวต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หาแป๊บ อืม แถวนี้ไม่มีอะไรนะครับ ผมว่ามันน่าจะอยู่ชั้นล่างนะหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนนะครับ ชูแวบ ตอนกลางวันมันก็ไม่เป็นไรนะครับ พอตอนกลางคืนปุ๊บเนี่ยมันขยับได้เฉยเลยนะครับ แถวนี้ไม่มีอะไรนะ ที่อยู่ชั้นบนหรือเปล่า หรือว่าชั้นล่าง โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ชูแวบ อ้าวสวัสดี มีอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ามีอะไรโผล่มานะ ประตูนี้เปิดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องแบบห้องเสียงอะไรแบบนี้นะ ห้องกระจายข่าวนะครับ เพราะว่ามันน่าจะอยู่อีกชั้นหนึ่งอะแหละ เดี๋ยวเราจะมาหาผีตัวต่อไปนะครับ โอเค วันนี้เราเป็นแม่ชีนะ เราต้องปราบผีนะครับ เห็นโลสวัสดี โอ้โห เดี๋ยวผมจะมานั่งวาดรูปซะหน่อยนะครับ วาดรูปชิวๆ เอาแล้วทำไมไม่วาดเนี่ย โอเค สวัสดีเจ้าผีร้าย จงออกมาซะ โอเค นี่ ปูม ไม่ยอมออกมาใช่ไหม เอาเฮ้ยยังไงเนี่ย เออ ผีร้าย โอเคครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมันตีผมนะ ไม่ไม่ โอเค อยากเล่นใช่ไหม พลังแห่งพระคัมภีร์ นี่เป็นไงล่ะ โอ้โหล่วงไปดิ เฮ้ยไม่ยอมตุย พระคัมภีร์ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยยับเลยนะครับ โอเคอึดมากเลยนะ ปูมนี่ ไม่ยอมใช่ไหมเอาอันนี้ตีหัวเลยเอาไม่ต้องต้องใช้แล้วพระกระพงพระคัมภีร์เนี่ยเอา ใช้เนี่ยแหละ เอ้ยเอ้ยไม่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  โอเค ไม่ไหวแล้วนะครับ เอา อาร์ พี จี ยิงแม่งเลยนะ ตู้มโอ้โหกูไนปะ ตายไหมไม่ยอมตายนะครับ โอเคเอาปืนละ เออปืนลงอาคม เออเป็นไงล่ะโอ้โหเรียบร้อยนะครับ เราปราบผีไปได้อีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ เฮ้ย นี่มันบ้าอะไรกัน What's going on? Oh, it's possible. ดูสิครับท่านผู้ชม แล้วผมจะเอายังไงเนี่ย ผมจะปราบผีพวกนี้ไหวไหม มันมีสี่ตัวเลยนะครับ โอ้โห แล้วดูดิ แล้วนั่งทำอะไรกัน โอเค ขอพลังจงสถิตแก่ข้า ยา เป็นไง เป็นไงล่ะ ยา โอ้ยโคตรโกงเลยครับ ดูดิท่านผู้ชม เราสามารถปล่อยค้างไว้ได้ด้วยนะครับ พลังจงสถิตแก่ข้า นี่ โอเคครับ เห็นแล้วหวัดดี แต่ก็มีผีตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ พลังจงสถิตแก่ข้า เป็นไงล่ะ ปิวปิว ปิวเลย อือหือเฮ้ย โอ้ยเดินทะลุประตูมาได้ไง โอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่ท่านผู้ชม ไม่นะ โอเคครับ พลังจงสถิตแก่ข้า เออเป็นไงล่ะ มันไม่ยอมตุยใช่ไหม ไม่ทำไมเยอะแบบนี้เนี่ย โอ้โหกูไนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาคืนนะครับ คืนนี้เราต้องปราบผีให้ได้นะครับ ไม่งั้นนี่โรงเรียนแบบอยู่ยากนะครับ เดี๋ยวเด็กนักเรียนกลัวผีกันนะ คือเราได้รับข่าวมานะครับว่าแบบมันมีผีแบบเฮี้ยนตอนกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับ ผมจะปราบผีให้หมดโรงเรียนเลยนะ โอเค เฮ้ย โอ้ย มาแล้ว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  โอเค เดี๋ยวเราจะไปยิมมวยเหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะ โอเค โอ้โห คนนี้ก็ซ้อมมวยกัน เออ ช่วยด้วยพี่สาว ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยไม่ชีด้วย เฮ้ย มันเอา มันเอาแล้วนะ เอ้ยเอ้ย โอ้โหอุ้ยอุ้ย ตูบตาบตูบตาบ <laughs> ต่อยกับผี โอ้โห เฮ้ย โคตรโหดเลยนะครับ เป็นไงล่ะ โอ้โห โอ้โห สองสี่นะครับ ไม่ใช่สองสี่ดิ สองห้า โอ้โห สองคนต่อห้าคนนะครับ เตะผี อันนี้มันมวยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะช่วยนะครับ โอมเพียง พลังโจรสถิตแก่ข้า ยาตูมนี่ โอเค เรียบร้อยนะครับ ผีตุยไปแล้วนะ โอเค ลุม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 แม่งเลย เอาเอาเอายังไงเนี่ย ชิบหายแล้ว พลังโจรสถิตแก่ข้า แก่ข้า ปูมนี่เป็นไง เจอวิชามวยเข้าไปนะครับ อือหือ ปิวปิวเปียหมด โอเค โอ้ยเตะต่อยต่อยเอาเอา เอาไหวปะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะกินอันนี้เพิ่มพลังก่อนนะครับ เดี๋ยวเราแป๊บนึงเอาต่อยต่อยเตะ แม่ไม้มวยไทย จระเข้ฟาดหางเป็นไงล่ะมาเท้าเข้าซอกตุ๊บตับ เอาตั้งการแล้วนะชกชกเอาชกแบบตะวันฉายหน่อย <laughs> โอ้ยเราก็ยืนดูชิวเลยนะครับ ขอพลังจงสถิตขอพลังจงสถิตแก่ข้า ปล่อยพลังตูมนี่เป็นไงล่ะ เอาตุยไหมตุยไหมไม่ยอมตุยนะครับ โหอึดมากเลยนะ <laughs> โอ้คนธรรมดาสู้กับผีนะครับดูดิ แบบนี้เราไม่ต้องใช้แบบวิชาอาคมแล้วนะครับไม่ต้องแบบใช้พระคัมภีร์แล้วนะ โอ้โหคือคนธรรมดาก็เอาอยู่แล้วนะครับดูดิท่านผู้ชม โคตรโหดเลยนะ โอ้โห ตุยปะเนี่ยตุยปะเนี่ย <laughs> โอ้ยเตะต่อย โอ้โห โคตรโหดเลย ปูมนี่เป็นไงล่ะ เอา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 ทำไมทำร้ายกันเองอะเอาเตะต่อย มาครับเดี๋ยวเราจะไปล่าผีกันต่อนะ ไป let's go โอเคครับ ล่าท้าผี เฮ้ยผมรู้สึกกลัวนะเนี่ย ผมว่าไอตอนกลางวันเนี่ยเกมซากุระมันแบบดูสดใสมากๆเลยนะครับแต่พอถึงตอนกลางคืนปุ๊บเนี่ยโอ้โหรู้สึกหลอนเลยนะครับ โอเคเราได้ตังมา สองพัน เยนนะครับ ไปยืนทำอะไรเนี่ยไอผีตัวนี้ ออกไปซะไอผีร้ายออกไปจากเมืองนี้ นี่ปลดปล่อยพลัง เป็นไงล่ะเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะครับไปสู้ข้างนอกดีกว่า ข้างในนี้มันไม่ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยสองตัวผีสองตัวโอ้โห my god ท่านผู้ชมไม่ไหวปะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะรีบออกไปนะครับ เราเจอผีสองตัวเลยนะ โอ้ my god โอ้โห my god โอเค เดี๋ยวเราจะรีบออกไปให้เร็วที่สุดนะครับ เออเป็นไงล่ะ อยากเล่นด้วยใช่ไหมเอารถชน <laughs> รถชนผีนะครับ แล้วอีกตัวอยู่ไหน เอาวิ่งไปนู่นแล้วไปตามล่ารถนะครับ <laughs> ผีไล่ตามรถอยู่เดี๋ยวนี้ไอผีร้าย พลังจงสถิตแก่ข้า อย่าเป็นไงล่ะ อืมจงตุยไปซะ เรียบร้อยนะครับ คือมันสู้เราไม่ได้เลยนะ โป้งโป้งโป้งเฮ้ยไม่ยอมตายสักที คืออึดมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้ผีอีกตัวอยู่ไหนนะ โป้งเอาปืนยิงเลย ปืนลงอาคมนะครับ เฮ้ยไหวปะเนี่ย โอ้โหโอ้โห พลังโจรสลิดค่า เป็นไงล่ะ อึดใช่ไหม อึดหนักใช่ไหมหืม เอาปิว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 ไปซะ คือมันอึดกว่าผีธรรมดานะครับ อันนี้ขนาดไม่ใช่ไอตัวทองเมื่อกี้นะ คือมันยังยังอึดขนาดนี้แล้วนะครับ อย่า ไม่ยอมตายใช่ไหม แล้วเราจะสู้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพยายามหาทางนะ เอ่อ มีรถสักคันไหม เฮ้ย มีรถแถวนี้ไหม คือผมเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ โอเค นี่มันต้องมีรถดิ ไม่งั้นนี้แบบเราสู้ไม่ได้แล้วนะครับ คือเลือดเราแทบไม่เหลือแล้วนะ ผมว่าเราต้องใช้รถละ โอเคครับ พยายามมองหารถนะตอนนี้ <laughs> ผีป่วนเมืองนะครับ เอ้ย ใครก็ได้ช่วยด้วย Somebody help help me please โอเค ตอนนี้เราก็เจอรถแล้วนะครับ อ๋อชนชนชนแม่งเลย เอา มาดิ ผมจะไปที่สถานีตำรวจแล้วกันนะครับ ให้ตำรวจช่วยนะ โอเคครับ เออสถานีตำรวจอยู่ไหนเนี่ย police โอเคครับ โอเค you look nice ผมจะให้อันนี้ตำรวจก่อนนะครับ เดี๋ยวรอผีมานะ เดี๋ยวสักพักผีก็มาแล้วนะครับ นั่นไงนั่นไง ไม่นะไม่นะ คุณตำรวจช่วยด้วย คุณตำรวจช่วยด้วย โอ้โหทำไมไม่ช่วยประชาชนเลย โอ้ยนั่นไงครับ <laughs> ตำรวจสู้กับผีนะ โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาดูแบบการต่อสู้ระหว่างผีกับคนนะครับ เป็นไงล่ะ เอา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 ดอกไม้ตี <laughs> โอ้ เฮ้ยทำไมมันกาวแบบนี้เนี่ย โอ้โห ดูดิ จากน่ากลัวกลายเป็นตลกซะแล้วนะครับ เฮ้ย คนสู้ผีไม่ไหวนะ เอาตีตีตีแม่งเลยเอา อือหือ อย่างเดือดเลยนะครับ เอาแล้ว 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 ตำรวจมาช่วยแล้ว <laughs> โคตรโหดเลยครับดูดินะผู้ชม โอ้โห ผีตีกับตำรวจนะครับ เฮ้ยไหวปะเนี่ย เอาชนชน เอาชนแล้ว โอ้โห แล้วตำรวจมาเพิ่มแล้วนะตอนนี้ ผีไม่น่าจะเอาอยู่นะ เอาชนชน ตายไหมนะ ตายไหมนะ เอาชนชน โอเคครับ เอาชนแล้วชนอีก เอา ไม่ตายก็ให้มันรู้ไป โอ้ย เละครับ บอกเลยว่าเละครับคำนี้ <laughs> เจอตำรวจรุมยิงนะครับ เอาชนพวกเตชนพวกเดียวกันเอง โอ้โห เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ โอ้ ตำรวจปิว เอาชนชนไปนู่นแล้วนะ โคตรโหดเลยนะผู้ชม ลุมผีนะครับ ผีตัวเดียวนะครับ โอเค ตายไปแล้ว น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ Good night เป็นไงล่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.